ขอต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆกับผมชัดปั่นทิติเวชรายการที่จะนำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกัน นะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกพิเศษนะครับเป็นผู้บริหารของบริษัทจดทะเบียนที่ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า ผลงานกำลังจะกลับมาอย่างสวยสดงดงามทีเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งคว้างานมางานใหญ่ด้วยนะครับส่วนจะเป็นบริษัทอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณชวลิตถนอมถิ่นนะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัทไลท์ทันเนลลิ่งจำกัดหรือ RT นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ มาวันนี้เราก็มาอัปเดตกันนะฮะหลังจากที่เราต้องบอกว่าไม่ได้เจอกันมาเนี่ยก็ร่วมปีเหมือนกันครับคุณชวลิตครับสอบถามคุณชวลิตเรื่องนี้เลยดีกว่านะครับเห็นว่าล่าสุดเนี่ยเห็นข่าวมาว่าเราเพิ่งคว้างานนะครับทางรถไฟทางคู่เนี่ย สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยมันเป็นยังไงครับเห็นว่ามูลค่าตั้ง สองพัน กว่าล้านเนี่ยให้คุณชวลิตช่วย เล่าถึงรายละเอียดของโครงการนี้หน่อยครับ
ครับก็คือโครงการนี้เป็น โครงการรถไฟรางคู่ซึ่ง ทาง ผู้ว่าจ้างได้ประมูลตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วแล้วแล้วก็เพิ่งได้เซ็นสัญญากันไปเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ก็ เราก็ได้ไปเจรจาแล้วก็ได้รับงาน กับทางบริษัทอิตาเลียนไทยเกาลัดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มูลค่างานประมาณ สองพัน กว่าล้านตามที่ทราบ
อืม
นะครับบริษัทนี้ก็เป็นอันงานนี้ก็เป็นสัญญาแรกนะครับ
ครับ
สัญญาแรกที่ประกอบด้วยสองอุโมงค์นะอุโมงค์ยาวเนี่ยเขาก็แบ่งส่วนให้เรา
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือมูลค่าประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าโครงการเลยครับ
อืม
ครับ
อ่าเพราะว่าอันนี้โครงการตรงนี้เนี่ยถ้าคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราได้ประมาณเท่าไหร่ครับ สองพันแปดร้อย นี่เลยป่ะฮะ
ประมาณสองพัน สองพันสาม
อ๋อ
สองพันนะตัวเลขนะสองพันสามร้อยล้านนะเพราะมูลค่าเต็มประมาณสองหมื่นกว่าล้านนะ
อ๋อ สองพันสองร้อยกว่าล้าน อ๋อโอเคครับโอเคเดี๋ยวถ้าผู้ฟังจะงงฮะอ่าอ๋อถ้าว่าโครงการนี้คือเป็นของ
ครับ ครับ ครับ
RT เลย สองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านถูกต้องนะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับครับนะ
ครับอ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นงานที่เรารับช่วงมาในสัญญาที่หนึ่งแสดงว่าเดี๋ยวมันก็ยังมีสัญญาต่อไปต่อไปอีกถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับมันมีทั้งหมดสามสัญญานะครับ
อืม
สัญญาที่สองเนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะสรุปได้เลยในเร็วนี้
อืม
นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วง final negotiation กันนิดนึงแต่ว่าเราคิดว่าเราคงมี
อืม
positive น่าจะมีโอกาสได้ทำนะครับ
อืมครับ
ส่วนสัญญาที่สามก็เป็นลำดับต่อไปซึ่งอาจจะ ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่
อืม
นะครับก็ต้องรอสัญญานิดนึงนะ
ครับ
นะครับผม
ครับ แล้วโครงการนี้เราจะเริ่มก่อสร้างได้เมื่อไหร่ครับเริ่มโครงการได้เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็คือเราคิดว่าเราจะเซ็นสัญญากันภายใน สิ้นเดือนนี้ถึงช่วงต้นเดือนหน้านะครับจากนั้นเราก็จะ
อืม
mobilize เข้าไปภายใน สองเดือนแล้วก็จะเริ่มทำงาน portal excavation แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการขออนุญาตของกรมป่าไม้นะครับ
อืม
ถ้าเราทางผู้ว่าจ้างเนี่ยสามารถประสานงานให้เราเข้าทำมาได้เร็วเราก็เริ่มงานได้ทันที
อืม
แต่ว่าปกติมันไม่ต่ำกว่าหกเดือนอะที่เราจะต้องรอเรื่อง เรื่องป่าไม้นะฮะ
อืม
เราก็หวังว่าช่วงนั้นเราน่าจะสร้าง facility พร้อมที่จะเริ่มงานได้แต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อืม
การรับรู้รายได้ก็รับรู้ได้ภายในปีหกห้าเนี่ยแหละครับครับ
อืมถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มเริ่มงานเนี่ยก็โอเคเราจะเห็นภาพในช่วงเริ่มก่อสร้างจริงๆจังๆนะก็คงปลายปีหกห้าแล้วก็รับรู้รายได้เลยนะครับ
ครับครับใช่ครับครับ
อืมแล้วแล้วคุณชวลิตมองไงครับสำหรับการรับงานครั้งนี้มองว่ามันเป็นจุดแข็งของบริษัทยังไงบ้างครับที่ที่ที่เราได้งานตัวนี้เข้ามาครับ
คือ ตอนที่เรางานปัจจุบันที่เราทำที่มาบกระบอกจีระใกล้เสร็จแล้วเราเป็น เจ วี กับ
อืม
ทางอิตาเลียนไทยนะครับ นะครับทีนี้งานนี้เป็นงานที่สองเนี่ยเนื่องจากว่า qualification เราไม่พอเราก็ไม่ได้เป็นนะครับเราก็ได้เป็น
อืม
subcontractor ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้งานเหมือนกันซึ่งเราก็ได้รับความเชื่อมั่นได้รับความ พึงพอใจผลงานที่เราทำที่เราทำให้กับ partner เรานะครับเราจึงได้รับเลือกให้เข้ามารับงานต่อ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นความเป็น specialist หรือความ ความสำเร็จของเราที่ทำงานได้ดีนะครับได้ทันเวลานะครับ
อืม
ครับ
ครับก็เท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยก็พูดง่ายๆคือเขา เห็นประสิทธิภาพเราเห็นผลงานของเราที่ในโครงการที่เราทำที่มาบกระเบากับจิระถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับครับ
อืมครับอ่าแล้วถามคุณชูริตต่อนิดนึงเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นความท้าทายนะฮะในวงการก่อสร้างนะฮะทั้งวัสดุก่อสร้างเองก็ดีนะครับเรื่องดอกเบี้ยอีกที่กำลังจะขึ้นกันอีกนะฮะแล้วก็เรื่องแรงงานนี้อันนี้ถามว่าตรงนี้เราเราบริหารตรงนี้ยังไงครับจัดการมันถือว่าเป็นต้นทุนหลักของเราเหมือนกันครับ
เรามีการเจรจาแล้วก็บุ๊กราคาเรื่องค่า material ไว้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็พยายามบริหารจัดการต้นทุนให้
อืม
ต่ำที่สุดนะในเรื่องของ operation นะครับ
อืม
ต้องใช้วัสดุทุกอย่างอย่างมีประสิทธิภาพและทำงาน ไม่ต้องทำงานซ้ำทำงานครั้งเดียวจบอันนี้จะช่วยให้เราสามารถจะลดต้นทุนได้พอสมควร
อืม
นะครับก็คือว่าอย่างเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยมันมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการ
ครับ
อย่างค่าวัสดุเนี่ยประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีมีเอฟเฟกต์กับเรานะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับ
อืม
เราก็ต้องพยายามบริหารให้ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วไอ้ตรงนี้ยังต้องบอกว่าแล้ว ในส่วนของแผนงานนะครับที่ที่ที่ตอนแรกคุณจุริอาจจะพูดไว้แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับว่า ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็จะครึ่งปีแล้ว เราได้งานตรงนี้แล้วแล้วครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีแผนงานที่จะรับงานใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังยังไงบ้างฮะหรือว่ามีการพูดคุยอะไรกันไว้บ้างแล้วบ้างครับ
ครับ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยงานลืมบอกว่างานที่เรา ตอนนี้งานเนี่ยเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินก็คือสายสีส้มตะวันออกเนี่ยตกลงเขายอมรับ สัญญาให้เราเข้างาน ให้ถือว่าเราเป็นผู้ได้รับงานแล้วเพราะเนื่องจากมีการ อุทธรณ์สองครั้งนะครับแต่ผลสุดท้ายเราก็ได้ก็คิดว่าภายในเดือนหน้านะครับก็คือเราก็จะมีงานตัวนี้เข้ามาก็ถือว่าเป็นเป็นระยะเวลาต่อทั้งปีฮะมันมี ระยะงานอายุงานประมาณสองปีนะครับมูลค่าประมาณห้าร้อยกว่าล้านอันนี้ก็จะยืนยันมาได้เข้ามาแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็งานต่อไปก็จริงๆก็มีที่เรารออยู่ก็เป็นเรื่องของงาน อุโมงค์ กระทู้ป่าตองซึ่ง ซึ่งเรารอ ที อาร์ อยู่ออกมาว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งถ้าตัวนี้ออกมาเราก็คิดว่าเราสนใจที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเพราะเป็นงานอุโมงค์ขนาด สิบสอง เมตร diameter สิบสอง เมตรคู่ยาวตั้ง หนึ่งจุดแปด กิโล
อืม
นะครับแล้วก็มีคอนกรีตฟลายโอเวอร์เป็น structure ซึ่งเราจะเน้นไปที่งานอุโมงค์เป็นหลักเราคิดว่าเราจะมีบทบาทเพราะเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
ครับ
ทั้งนี้เราเราได้มีการคาดการณ์ไหมครับว่าในช่วงครึ่งปีหลังเราจะรับงานเข้ามาอีกประมาณสักเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ครึ่งปีหลังก็คือทั้งปีนี้ผมว่าเราตั้งกัน minimum นะเราน่าจะมี
อืม
ที่ backlog ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้ามีอะไรเพิ่มมาเนี่ยเรามีโอกาส
อืม
positive เพราะว่าบางโครงการเรายังไม่นับรวมเข้ามานะครับอย่างสัญญาที่สามเนี่ยเราก็ยังไม่นับรวมเข้ามานะครับ
อืม อืม นั่นแสดงว่าในปีนี้โอเค
นะครับ นะ
แปดพันห้าร้อย น่าจะเห็นอยู่ในมือแล้วแหละอาจจะมีทะลุขึ้นไปอาจจะดีไม่ดีอาจจะเห็นหมื่นล้านนะครับเพราะเผื่อมีโครงการใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกตั้งครึ่งปีนะครับแล้วนี่ถามคุณชวลิตต่อนิดนึงครับแล้วตอนนี้งานต่างประเทศเราเป็นไงบ้างครับหลังจากที่อาจจะเริ่มเปิดประเทศแล้วเราเรามองตรงนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ถูกต้องครับ ครับ ครับก็คือ ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณดีขึ้น
อืม
เรื่องแรกเลยคือเรื่องคนงานนะครับคนงานหลังหลังจากเราที่รอมานานแล้วเขาก็บอกว่าเขาส่งเข้าข้ามมาได้แล้วแต่ว่าทางทางทางฝ่ายเราหรือฝ่ายต่างประเทศก็ยังไม่ส่งเข้ามาแต่นี้เริ่มเข้ามาแล้วคนงานต่างชาติไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือเราเริ่มเข้ามาได้แล้วทีนี้ตัวงานเองเนี่ยเรามีงานอยู่ที่เขมรเนี่ยครับที่ทางใต้ของเขมรฮะที่มองฤาษีเนี่ยใกล้ๆกับชายแดนจังหวัดตราดนะครับตรงนั้นนะ
อืม อืม
เรางานเราใกล้จะเสร็จนะงานมูลค่าประมาณสองร้อยสี่สิบล้านเนี่ยเรา ประมาณเดือนตุลาเราก็จะจบละเหลืองาน Foundation Grouting เป็นงานเขื่อน ของ ชลประทานที่มีอุโมงค์ด้วยนะครับเนี่ยเราก็เสร็จแล้วเราก็จะกลับมาแต่ว่างานที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็คืองานโรงไฟฟ้า
อืม
โรงงานโครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ซึ่ง เป็น บริษัทไทยที่ไปลงทุนอยู่ที่หลวงพระบางนะครับก็คือเรามีโอกาสที่จะได้ mobilize เข้าไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเพื่อจะเริ่มงานโครงการประมาณ
อืม
สองพัน เมกะวัตต์นะ
อืม
ซึ่งเป็นงาน concrete structure
อืม
ก็คือเขื่อนคอนกรีตมี spillway และมี navigation lock และมี power house นะเราก็จะได้มีส่วนงานได้รับงานตรงนั้นด้วย
อืม อืม
นะครับ ปีหน้าประมาณ กุมภาเราจะ mobilize นะครับแล้วก็ งานที่เป็นงานจริงๆก็จะเริ่มในเดือนกันยานะครับช่วงนั้นก็เป็นการเตรียมแคมป์เตรียมแบบเตรียมอะไรต่างๆแล้วก็เจรจาทำความเข้าใจผู้จ้างแล้วก็เตรียมคนนะครับ
อืม อืม อ่า อัปเดตเรื่อง backlog นิดนึงครับคุณชวลิตปัจจุบันเรามี backlog ประมาณเท่าไหร่แล้วครับแล้วรับรู้รายได้กันช่วงไหนบ้างครับ
Backlog ปัจจุบันเนี่ยนะถึงวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยเรามี สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสองล้านนะแต่ว่าถ้าถึงวันที่สองจูนเนี่ยเราจะมีเพิ่มมาอีกหกสิบเจ็ดล้านก็จะกลายเป็น
อืม
สี่พันแปดร้อย ล้าน
อืม
นะฮะ
ครับ
สิ้นเดือนนี้เรามีประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้าน
อืม
แล้วก็เราคาดว่างานที่รอเซ็นสัญญาอยู่นะอีกประมาณ สองพัน กว่าล้านเราก็มีประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับซึ่งยังไม่รวมสัญญาที่สอง
อืม
นะฮะ แล้วก็สัญญาที่สามเรายังไม่รวมนะก็คือเราคิดว่าเราตั้งเป้า
อืม
แปดพันห้าร้อย เนี่ยเราน่าจะไปได้อยู่แล้ว
อืมครับ
มินิมัมครับ
อ่าอันนี้เป็น minimum อยู่แล้วนะครับก็แต่ละงานก็คงคืบหน้าไปตาม
ครับ
step นะครับ แล้วถามคุณชวลิตต่อนี้นะครับปัจจุบันในสัดส่วนรายได้ของเราเนี่ยมันแบ่งแยกในส่วนไหนเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
ก็ยังใกล้เคียงของเดิมก็คืองานอุโมงค์เนี่ย ยังเป็นหลักอยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็งาน ก่อสร้างเขื่อนและระบบชลประทานก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วงานท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินซึ่งงานอุโมงค์ในกรุงเทพมีงาน pipe jacking เนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็งานอื่นๆอย่างเช่นงานถนนหรืองาน slope protection นะครับและงานพิเศษอื่นๆเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็รวมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี
อืม
นะครับเราก็ยัง concentrate อยู่ใน
อืมอืม
ห้า ห้าธุรกิจหลักเราอยู่เหมือนเดิมครับ
ครับก็ถือว่าค่อนข้างกระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะค่อนข้างยืดหยุ่นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะพูดถึงว่างานงานตอนนี้ของ RT นะฮะ
ครับก็ก็ปีหน้าถ้าเราสามารถกระจายความเสี่ยงไปอยู่ในต่างประเทศด้วย
อืมอืม อืม
ก็จะทำให้เรามี balance ดีขึ้นครับ
อืมอืมถ้ากับว่าวันนี้สัดส่วนเรายังอยู่ในประเทศเยอะนะเรื่องเรื่องของโค
ต้องครับ
วิดเดี๋ยวปีหน้ามัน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 อะไรชัดเจนขึ้นเนี่ยก็คงคงได้เห็นภาพตรงนี้ต่อนะครับอ่าณตอนนี้เนี่ยคุณชวลิตมองถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมของการก่อสร้างในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วรวมถึงการรับมือของ RT เนี่ยอ่าเป็นอย่างไรครับ
อย่างแรกเลยแล้วคือเรื่องไอ้โรคระบาดนะครับซึ่งมันดูเหมือนว่าโควิดจะเบาบางลงแต่มันก็มี
อืม
โรคระบาดตัวใหม่ที่กำลังตั้งป้อมระวังกันอยู่ก็คือฝีดาษในลิงใช่ไหมครับอันนี้ที่เห็นรูปมันน่ากลัวมาก
อืม ครับ อืม
นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังนะครับแล้วก็ของเราเองก็ยังตั้งการ์ดอยู่เรายังตรวจเช็ค เอ ที เค ทุกๆอาทิตย์นะครับแล้วก็ยังใส่แมสกันอยู่
อืม
ล้างมือเรายังทำปฏิบัติตามเหมือนเดิมหมดซึ่งก็ดีสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องที่ตามมาก็คือเรื่อง ของเรื่อง ราคาค่าวัสดุก่อสร้างและค่าเชื้อเพลิงอะไรต่างๆที่มัน ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราก็
อืม
หวังว่า ถ้าเหตุการณ์สงครามยูเครนที่มันถ้ามันมีโอกาสจบลงได้ผมว่ามันก็ดีขึ้น
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ งานรัฐบาลออกมาเยอะ
อืม
ที่เรามองว่าจะมีเราสามารถจะมีงานต่อเนื่อง
อืม
นะครับเรื่องการอุโมงค์เรื่องเรื่องงานโครงการต่างๆที่ออกมาเยอะมากพอสมควรเพราะเราคิดว่าเรายังไปได้อย่างพอดีพอสมควรนะน่าจะไปได้อยู่นะครับ
อืม ครับเราเราตั้งเป้าหมายไหมครับปีนี้เราจะเติบโตประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ในแง่มุมของรายได้อะครับ
ก็คือเราคิดว่าเราจะมี backlog ประมาณ สามพันห้าร้อย นะถึงสิ้นไม่ใช่ backlog โทษนะจะมี turnover ที่สิ้นปีประมาณใกล้ๆ สามพัน นะฮะ
อืม
อยากจะปรับ adjust ขึ้นไปค่อยๆ increase ขึ้นไปนะฮะนะครับก็คือ อยู่ตัวเลขประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะครับ
อืม ก็ถือว่ายังเป็นตัวเลขที่ยังใช้ได้ทีเดียวนะครับในในเรื่องของภาคการก่อสร้างนะครับสุดท้ายนะครับอยากให้คุณชวลิตนะครับช่วยฝากถึงท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนที่กำลังติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับเป็นผู้ถือหุ้นของ RT วันนี้หน่อยครับสร้างความเชื่อมั่นกันนิดนึงครับ
ครับก็คือก็อยากจะบอกกับแฟนคลับแล้วก็ ผู้ลงทุนนะครับคือบริษัทเราเนี่ยบริษัท ผู้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ ทำงานมีประสิทธิภาพนะมีคุณภาพซึ่งใครที่ทำงานกับเราแล้วอยากให้เราไปทำอีกอันนี้ก็เป็นไม่ใช่เรื่องชมตัวเองแต่ว่าทุกคนเขาจะรอบรอบตัวเขาจะชี้นิ้วมาที่เราเราก็มีความ พอใจที่สิ่งที่เราทำเราก็ภาคภูมิใจนะก็คือให้ไว้ไว้ใจเรื่องการทำงานของเราในเรื่องการเติบโตเนี่ยมันมันต้องเป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจเราไม่สามารถจะก้าวกระโดดพรวดพลาดแล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการแข่งขันนะครับคือบริษัทเราเนี่ยมองเห็นความสำเร็จของงานเป็นหลักนะครับเราอาจจะมองเรื่องอื่นเป็นรองลงมาแต่ก็ไปด้วยกันนะเรื่อง
อืม อืม
ความสำเร็จของงานแล้วก็เรื่องตัวเลขนี่ควรจะไปด้วยกันแต่เราเน้นหนักเรื่องความสำเร็จของงานนะครับเราอยากให้สบายใจได้ว่าถ้าไร้รับงานที่ไหนแล้วงานนั้นตรงสำเร็จแล้วก็ทุกคนผู้ว่าจ้างก็จะพอใจนะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้อย่าเป็นคีย์ของเรานะครับ
ครับ
ครับซึ่งมันจะช่วยส่งให้เราเติบโตเองแล้วผมคิดว่าสิ่งนี้เราเติบโตมาได้เพราะสิ่งนี้นะครับ
อืม
ครับผม
ครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในตัวของ RT นะครับวันนี้เราได้รับฟังได้ยินจากทางผู้บริหารมาคุยมาเล่าให้ฟังนะครับถึงความคืบหน้านะครับวันนี้ในตัวของ RT รวมถึงแผนงานต่างๆนะครับรวมถึงงานที่กำลังจะมีขึ้นมาในครึ่งปีหลังรวมถึงการเตรียมความพร้อมรับมือในปัจจัยต่างๆที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหลายๆบริษัทนะครับวันนี้ต้องมองนะครับปัจจัยเสี่ยงที่วันนี้ต้องบอกว่ามันที่ผ่านมาปีสองปีที่เราเผชิญเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่คาดคิดแล้วก็เราไม่สามารถควบคุมได้แต่มันเป็นบทเรียนนะครับวันนี้เราเห็นแล้วนะครับแล้วก็ RT เองทางทีมผู้บริหารเองก็ต้องบอกว่ามีความพร้อมนะครับอันนี้ ทำให้ ท่านผู้ฟังนะครับหรือว่าแฟนคลับผู้ถือหุ้นเนี่ยน่าจะสบายใจกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชวลิตอย่างสูงเลยนะครับที่เข้ามาให้ให้ข้อมูลและพูดคุยในรายการคุยชัดๆของเรานะครับแล้วมีโอกาสข้างหน้านะครับอัปเดตเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญมาคุยกันต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้คงจะได้มีโอกาสได้คุยกันบ่อยขึ้นแล้วครับคุณชวลิตครับ
ครับยินดีครับแล้วขอบคุณมากครับครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ